เธอคงมาผิดที่แล้วกระมัง เพราะที่นี่ ไม่มีผัวของเธอหรอก
มีสิไหมคะพระองค์ท่าน เพราะคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น มีชื่อว่าพี่ขวัญฟ้า ผัวของผมฉันเองเพคะ
อีนวล
ช้าก่อนไหมคะ ขอเดชะเสด็จพ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงด้วยกัน ปล่อยให้หม่อมฉันสร้อยสุนทรีผู้นี้เป็นผู้จัดการแทนนะเพคะ
ได้ พ่อยกให้
ขอพระทัยเพคะ หล่อนใช่ไหม ที่ชื่อว่านวลจันทร์น่ะ
เพคะ
ถึงว่าสิ พี่ขวัญฟ้านั้น เคยพูดถึงเธออยู่บ่อยๆวันนี้ได้เจอกันสักทีนะ เอ๊ะ เห็นว่าเธอนั้นเป็นนางเฉลยไม่ใช่เหรอ แต่ฉันบอกอะไรก่อนเลยนะ เรื่องระหว่างเธอกับพี่ขวัญฟ้า มันน่าจะจบไปตั้งนานแล้ว ฉันว่า เรามาคุยเรื่องระหว่างเธอกับฉันจะดีกว่า หล่อนกล้าดียังไง ฮะ ถึงได้เข้ามาในสถานที่นี้ มาชี้หน้าทวงสิทธิ์ความเป็นเมียต่อพี่ขวัญฟ้า ทั้งที่พี่ขวัญฟ้านั้นเขากำลังจะแต่งงานกับฉันอยู่อะ
จะแต่งงาน
ใช่
หมายความว่ายังไงเพคะ
ก็หมายความว่า ขวัญฟ้านั้น เขากำลังจะเป็นว่าที่พระสวามีของฉันไปแล้วยังไงล่ะ
จริง
อีนวล มึงอย่าคิดนะ ว่าการที่มึงทำแบบนี้ แล้วจะทำให้พี่ขวัญฟ้านั้นกลับไปกับมึงได้ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าตอนนี้ พี่ขวัญฟ้านะ เขาเลือกฉัน และเขาก็จะรักฉันคนเดียวเท่านั้น เขาไม่เคยรักคนอย่างเธอเลย แน่ ตัดใจซะเถิดนะ แต่ฉันดูไปดูมาแล้ว รูปร่างหน้าตาของเธอ ยังสวย ยังสาว และก็ยังเด็กอยู่ด้วย ไปเริ่มต้นใหม่ซะ ถ้าจะมีผัวสักกี่คนก็ได้ ไม่น่าเกลียด ไม่มีใครเขาว่า แต่สำหรับฉัน สร้อยสุนทรีผู้นี้ ฉันเป็นถึงพระราชธิดา แห่งแผ่นดินเชียงของ ฉันจะต้องมีพระสวามีแต่เพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันอาย ฉันอายที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครหลายคนยังไงล่ะ
องค์หญิงอาย
ใช่
ที่จะต้องเริ่มใหม่กับใครหลายคน แต่องค์หญิงไม่อายเหรอเพคะ ที่แย่งผัวคนหนึ่งเข้ามา
อีนั่น ต่อหน้าพระที่นั่ง มึงยังกล้าต่อปากต่อคำกับกูอีกเหรอ อีเงาหัวขาด <laughs> ตายแล้ว นี่จะบอกอะไรให้นะ มึงก็คงจะกลัวจะขาดกันสินะ เอาเป็นว่า คนอย่างฉันสร้อยสุนทรีผู้นี้กล้าได้กล้าเสีย เพราะฉะนั้น ฉันจะยื่นข้อเสนอให้กับเธอ ฉันจะไม่เอาเปรียบคนอย่างเธอ และฉันก็จะไม่ให้เธอเนี่ยกลับไปมือเปล่า บอกมา ที่ขวัญฟ้าเนี่ย เท่าไหร่
ขอเดชะเพคะ หม่อมฉันนวลจันทร์เป็นสาวบ้านนอก ตั้งแต่หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันไม่รู้จักคำว่าซื้อ หม่อมฉันไม่รู้จักคำว่าขาย
อะไรอ่ะ
หม่อมฉันไม่ทราบจริงๆว่าที่องค์หญิงพูด องค์หญิงหมายความว่ายังไงเหรอเพคะ
นี่มึงไม่รู้เลยเหรอ <laughs> โอ๊ยตาย อีบ้านนอก เพียงแค่ซื้อเนี่ยมันก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ก็ได้ งั้นฉันเช่าก็ได้ ชั่วโมงละเท่าไหร่ ตอบมา
โธ่องค์หญิงเพคะ ก็แค่คำว่าซื้อขายหม่อมฉันยังไม่รู้เลย ว่ามันหมายความว่ายังไง แล้วคำว่าเช่า หม่อมฉันจะรู้ได้ยังไงเล่าเพคะ
มึงไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้เหรออีเหี้ย กูจะบอกมึงให้ก็ได้อีคอย เช่า ก็ไม่ให้ ทั้งขายก็ห่วง ทองอีเมียหลวง ใจร้าย
องค์หญิง
ขายได้เงินมา มึงก็หาผัวใหม่ ยังได้ เงินใช้อีกเฉยๆของแบ่งกันใช้ เอาผู้ชายมาแชร์ หรือหล่อนจะแฟร์ให้ฟรี
ไม่นะเพคะ
อย่าว่าใจดำถ้าทำปากดี อย่าคิดยวนยีเยาะเย้ย เสียทองท่วมหัว ขายผัวมาเถอะ ขายเถอะ ขายเถอะเนื้อที
พี่ฟ้า
อย่าทำเป็นเมินฉันเงินมากมี อย่าทำโอ้ยช่วยเออ แม่สร้อยสแตนเลส เอาเงินมา ขอบใจมาก กูจะ เอาเงิน ฟาดหัว เอาไป เพื่อซื้อ เอาผัว เฉลย ได้เงินแล้วก็ใส่หัวไป
ฟังสิ้น สดับ คน สัปดน
อีนวล
มาพูดหวังผล ซื้อผัว เงินทองกองให้ ไม้ฟาดหัว ไม่ซื้อควายวัว เลยไหว ถ้าเป็นสาวแซ่ ไม่แค่ซื้อ ทำไม ไม่ซื้อ ผัวสอด หนุ่มแกก็เมา จะเอาให้หมด เอาผล ประโยชน์ ไม่อาย พ่อแม่ สอนสั่ง ได้ ฟังไว้ มีผัว ไว้ขาย
ไม่
อีนวล
ปล่อยมันฉัน
ไม่เอาพอแล้ว
มันฉันจะฆ่ามัน
ไป ไป ขึ้นมา
พอสักทีเถอะ
ไม่อายเขาบ้างหรือไง
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
มันฉีกหน้าของฉันอะ
สุนทรี
เสด็จพ่อ กระหม่อมฉันขอเวลา5 นาทีพี่ค่ะ
พ่อให้แค่สาม
ห้า
สอง
ห้า
หนึ่ง
3 เดือน
3 ชั่วโมงคุยให้เต็มที่ไปเลยลูก
นี่เจ้าสแตนเลสไปเก็บเงินมาเดี๋ยวนี้
ใจความพระมา
ไม่
นวล
ใจเย็นสิ
ช่วยลูกเถอะ
พ่อบอกแล้ว
มันหมดเวลาแล้ว
นวล
พี่หวันฟ้าจริงด้วย
จัดการให้หน่อยสิ
ก็ พ่อบอกเขาไปแล้ว
นวลเป็นยังไงบ้างนวล
เธอมาตามพี่กลับบ้าน
ไงบ้าง
พี่ไม่รักหนูกับลูกแล้วเหรอ
รอตรงนี้
พี่คิดถึงนวลกับลูก
หนู ไอ้หนู ดูเวลาหน่อยสิลูกเหลือ2 นาทีกว่าแล้ว เวลานะ
บอกมาแล้วหรือยัง
พอบอกไปแล้วบอกไปแล้วลูก บอกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มานะเหลือแค่2 นาทีกว่าเอง
พี่จะทิ้งหนูกับลูกไปแล้วเหรอ
2 นาทีมันก็นานสำหรับหม่อมฉัน
ก็พอเตือนไปแล้วนะ
แต่หม่อมฉันว่ามันนานแล้วอ่ะ
ไม่เคยคิดทิ้งนวลกั้บลูกเลย
โอ ย หนูนี่ยังไงเนี่ยพ่อก็ปวดหัว
แล้วพี่มาอยู่ที่นี่ทำไม
นวลอยู่ที่นี่ได้ยังไง
จังเลยนะลูกนะ
ทำไมไม่กลับบ้าน
เอ้ยไอ้หนู ดูเวลาสิลูกเหลือนาทีกว่าแล้วเรื่องเวลานะ พอบอกไปแล้ว
บอกมาแล้วหรือยัง
บอกให้แล้วบอกให้แล้ว ใจเย็นใจเย็น
แต่นี่มันหมดเวลาแล้วเนี่ย
ก็พ่อบอกไปแล้ว
เสด็จพ่อ
โธ่ มึงยังไงเนี่ยไอ้หนู
3 เดือน
พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร หมอจะพาให้กูโดนไปด้วยเหรอ ไม่เอาเลย
พี่รู้ไหม ตั้งแต่วันที่นวลสิ้นแม่ไป นวลไม่เหลือใครเลย
นวล
นวลมีแค่พี่คนเดียว
ครับ
แล้วมาวันนี้ พี่จะทิ้งนวลกับลูกไปเลยเหรอ แล้วชีวิตนวลกับลูกจะอยู่ยังไง นวลอยู่ไม่ได้
นวลฟังพี่นะ พี่ไม่เคยรักใครเลย พี่รักนวลกับลูกที่สุดหัวใจของพี่ แต่ที่พี่ทำตอนนี้ พี่ทำก็เพื่อปกป้องชีวิตนวลกับชีวิตลูก พี่จะไม่ยอมให้นวลกับลูก ต้องมาตกอยู่ในอันตรายเพราะพี่ พี่ขอโทษจริงๆนะนวล พี่คงกลับไปกับนวลไม่ได้
ทำไม นวลไม่ได้ต้องการแบบนี้ นวลแค่ต้องการพี่กลับไป
เดี๋ยวฟังพี่นะนวล นวลฟังพี่ สิ่งสุดท้ายที่พี่จะมอบให้กับนวล นั่นก็คือสร้อยช้างสามเศียรเส้นนี้ มันติดตัวพี่มาตั้งแต่พี่เด็กๆพี่ไม่รู้ว่า สร้อยช้างสามเศียรมันมีความเป็นมาอย่างไร แต่พี่เชื่อเสมอ ว่ามันต้องมีความสำคัญอะไรบางอย่าง พี่ให้นวลเก็บเอาไว้นะนวล นวลต้องเก็บรักษามันไว้ให้ดีนะนวล นวลรับปากพี่ ว่านวลจะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด ตอนนี้นวลรอดพ้นจากการเป็นเชลยของเชียงของแล้วไปนวล นวลรีบพาลูกไปจากที่นี่ รีบไปให้เร็วที่สุด ไปให้ไกล แล้วอย่ากลับมาหาพี่อีกนะนวล
ไม่ทำไมอะ
สัญญาพี่ ว่านวลจะดูแลลูกให้ดีที่สุด
ไม่ต้องกลับไปกับนวล
พี่รักนวลกับลูกนะนวล
ไม่ต้องกลับไปกับนวลกับลูก
ไปนวล
ไม่
รีบไปจากที่นี่นวล รีบไปสิพี่บอกให้รีบไปไงนวล ไปนวล
เดี๋ยวก่อนพี่คุณฟ้า ไม่เป็นไรพี่ ในเมื่อพี่ไม่ต้องการนวลกับลูก นวลก็จะเดินออกไปจากชีวิตพี่เองก็ได้ แต่ก่อนที่นวลจะไป นวลอยากจะถามพี่ ว่าพี่จำดาบเล่มนี้ได้ไหม พี่จำคำสาบาน ที่พี่ได้ให้กับแม่ของนวลได้ไหม พี่จำได้ไหม
สุมนโท
แม่
สุมนโท สุมนโท
ทำใจไม่ได้ถึงกับเป็นลม
อีดวงใจ ถ้ามึงเข้ามาแล้วทำลายความสุขลูกกู ก็อย่ามีชีวิตรอดฆ่ามันทิ้งละ
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
อ้าวเฮ้
อีนวล วันนี้มึงหนีกูไม่พ้นแน่วันนี้เป็นวันตายของมึง
อ้าวเฮ้
ตาย
พระองค์มีคำสั่ง มาแล้วไอ้วันครับ
ฆ่ามัน
เดี๋ยวก่อน ไอ้วันมันเก่งกว่าไอ้ขวัญฟ้าอีกฉันไม่สู้มันหรอก
มึงจะไปกลัวอะไรมันวะ กูรู้แล้วว่ามันเก่ง วันนี้กูเอาจริง
แล้วจะรู้ว่าไอ้วันเก่งจริงไหมโอ้โห ตัดขายนี่ก็แล้วครับ